พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อเพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว
กับปีที่ผ่านมา
ทุ่มเท ทั้งหัวใจ
หันมยังปัญจ
ยิ่งคิดถึง
สิกขาปทปทังพนามะเส ปานาติปานตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิชฌาจาระ เวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัชฌปมะทฐานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มาก8ประการ คือการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ <coughs> เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันไปแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่ง ของเราในปัจจุบันนี้ในอนาคต ในปัจจุบันถ้าเราทำบุญต่อเนื่อง ทำบุญ ใจใส ใจสะอาดบริสุทธิ์เราก็จะมีความสุข มีปีติมีความปลื้มอย่างต่อเนื่อง ตามระลึกนึกถึงบุญที่เราทำไปแล้ว ก็มีปีติมีความสุข หรือจะเริญภาวนานึกถึงองค์พระ นึกถึงหลวงปู่ นึกถึงบุญนึกถึงศีลนึกถึงทาน ต่อเนื่อง บุญที่ต่อเนื่องในปัจจุบัน ก็จะทำลาย บาปอกุศลทั้งหลาย ความดำความหมอง ที่ปิดกั้นไม่ให้เห็นที่ขวางกั้น ไม่ให้บรรลุหมดไป แล้วก็บรรลุธรรม เห็นธรรมได้เพราะเครื่องปิดเครื่องกั้นหรือบาปอกุศลทั้งหลาย ความกลุ้มใจความทุกข์ ความอึดอัดความคับแค้นความเดือดดาลหมดไป เพราะความใส ความสว่างความปีติความสุข ของบุญเข้ามาแทนที่ ใสสว่างด้วยปีติด้วยสุขด้วย ปลอดโปร่ง สบาย ความมืดหมดไปความทุกข์ความอึดอัดความคับแค้นความเดือดดาลความพลุ่งพล่านความไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหลายหมดไป ใสสว่าง เราถึงทำได้เพราะเครื่องปิดบังหมดไปแล้วคือความขุ่นมัวเศร้าหมอง เครื่องขวางกั้นความอึดอัดคับแค้น หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นบุญนี่สำคัญมากที่เราจะต้องทำ อย่างต่อเนื่องทำอย่างบ่อยๆและนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆอย่าไปนึกถึงเรื่องที่ทำให้ใจขุ่นมัว เศร้าหมองหรือเครื่องปิดเครื่องบังเครื่องขวางเครื่องกั้นไม่ให้บรรลุธรรม เรื่องที่ทุกข์ใจทั้งหลายเหล่านั้น เราก็ตัดออกไปให้หมด ให้อยู่กับบุญ แต่เพียงเท่านั้น ใจใสสว่างปีติยิ้มไปเรื่อย เพราะว่าเราทำบุญของเราไปเรื่อยอยู่กับบุญนึกถึงบุญ คุณยายอาจารย์ก็สอนให้ตามบุญกับตื้อนั่ง ตามระลึกนึกถึงบุญ กับตื้อนั่ง นึกถึงบุญที่เราทำไปดีแล้ว ตื้อนั่งก็นั่ง แล้วก็นั่งตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ย สองอย่างนี้บุญก็จะมาก บุญก็จะเป็นที่พึ่ง มีบุญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธออย่าได้กลัวต่อบุญเลย เพราะบุญนี้เป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความสุข เราแผ่เมตตาตลอด7 ปีไม่กลับมาสู่โลกนี้เลยตลอด7 กัปเป็นพระเจ้า เป็นท้าวสักกะหลายครั้งเป็นพระเจ้าเป็นท้าวสักกะ36 ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหลายครั้งเป็นเจ้าแห่งประเทศราชหลายครั้ง ให้บุญเมตตาเพราะฉะนั้นนี่เราต้องทำบุญ case study วันนี้ <coughs> เจ้าของเคส เป็นในตา ชั้นเดียว <laughs> เป็นคนจะหลับ อยู่ตลอด เพราะวิบากกรรมที่ไปล้อเลียนเข้าไว้ คนที่ก็เป็นอย่างนี้ไปล้อเขาไว้ให้เขาได้อับอาย กรรมนั้นก็มาส่งผล ที่ปาก แพ้ ลิปสติกหรือแพ้ ดินสอเขียน ดำเหมือนอย่างกับคนสูบบุหรี่จัดหรือสูบยาเสพติด เพราะวิบากกรรมที่ไปล้อเลียนเขาไว้นะ ล้อเลียนแล้วสนุก ที่หายได้เพราะ วิบากกรรม กล่าวธรรมะพูดธรรมะชวนคน เข้าสู่เส้นทางธรรม ชวนคนทำบุญ การทำหน้าที่กัลยาณมิตรปาก ใช้ปากเป็นมงคล ที่เอาแค่นี้มาเพราะว่า เราท่านทั้งหลายจะได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ทำหน้าที่ชวนเชิญคนเข้าสู่ซูมให้ธรรมทาน อันนี้ ที่เป็นเส้นเลือดขอดก็เพราะว่า ผูกมัดขาสัตว์เลี้ยงเอาไว้ ไม่ให้มันไปไหนทั้งสุนัขทั้งแมว สัตว์เลี้ยงมีตัวก็ผูกหมด <coughs> วิบากกรรมนี้ก็มาส่งผล เพราะฉะนั้นให้เราทำบุญทุกบุญที่ส่วนบุญไป ให้แก่คู่เวรทั้งหลาย และขออโหสิกรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญ เราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องทำหน้าที่แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีด้วย ทำบุญอุทิศส่วนบุญไปขออโหสิกรรมทำลายผังบาป ที่เราได้เคยผิดพลาดกระทำเอาไว้ ให้หมดสิ้นตัดรอนบาปเก่าๆให้หมดสิ้นแก้ไข สิ่งที่ไม่ดีทำแต่สิ่งที่ดีเพิ่มขึ้น อะไรที่ไม่ดีเราก็แก้สิ่งที่ดีเราก็ทำ โดยเฉพาะทำบุญอธิษฐานจิตให้แก้ ผังจนถูกทำลายผังรวยหนาแน่นผังเจ็บป่วยถูกทำลายผังแข็งแรง หนาแน่นผังบรรลุช้าถูกทำลายผังบรรลุเร็วหนาแน่นเป็นต้น อย่างนี้ เราก็ปรายปรากันมาตลอดระยะเวลายาวนานถึง21 ปี ฝนตก แดดออกรถติดลมพัดล้อมวัดโควิดน้ำท่วมน้ำแห้ง น้ำมากน้ำน้อยอากาศร้อนอากาศหนาวโดนหวานโดนด่า โดนว่าโดนแซวโดนขวางอย่างไรเราก็มาปล่อยปลากันโดยมีอาโกเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้กลุ่มปล่อยปลายามเช้าอาโกได้รับฟัง และ ปัจจุบันก็ถ่ายทอดเสียงไปทางซูม ให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนทุกแห่ง ได้รับฟังได้รับชมได้ปีติ ได้ทำบุญ ก็ได้อนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าและกัลยาณมิตรทุกท่าน และเจ้าภาพทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ
เราก็จะถวายบุญนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้สร้างวัดสร้าง พระให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนดีที่สุดสร้างเราด้วย มีพระคุณอย่างยิ่งสอนเราให้ธรรมะเราให้ที่อยู่อาศัยเรา ให้อาหารเครื่องนุ่งห่ม ให้เราได้สร้างบุญให้เราได้สร้างบารมี ให้เราได้รับบุญใหญ่ๆชวนคนบวช ให้เราได้ปฏิบัติธรรมชวนคนปฏิบัติธรรม ตักบาตรหล่อทองหลวงปู่ สร้างศาสนสถานศูนย์สาขาทั่ว โลกทั่วประเทศทุกคนทุกแห่ง เพราะมหากรุณาเมตตาของหลวงพ่อนั่นเอง เราก็จะอุทิศบุญถวายหลวงพ่อวันนี้รายชื่อเยอะมากอีกแล้ว วันนี้เป็นวันพระ เราก็คิดอย่างพระ พูดอย่างพระทำอย่างพระ เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่หนึ่งมหาปูชนียาจารย์ บูชาธรรมโดย พระภิกษุรุ่น14ปล่อยปลาไข่100กิโลกรัมสาธุ 2บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยพระอาจารย์นพดลสิริวังโสกรมิตรมนูวรรณพรวรรณรีพิมพิวันไตรเนตร กรมิตรสมฤทธิ์รัตนาพรชุนหรัตน์กรมิตรอภิชาญจุลามาศบุญสกุลเจริญและครอบครัว กรมิตรยงยุทธนวรัตน์ไตรทิพย์พานิช ศิวัชยาพลอยงามศิริยาดาพนากุลและครอบครัวปล่อยปลาไข่109กิโลกรัม
สาธุ
3บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยคุณอนงงามพุนทรัพย์ คุณสุพินดางามพุนทรัพย์ปล่อยปลาไข่111กิโลกรัม
สาธุ
4คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายตราวินจันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
5คุณยายสุรีชวาลารัตน์และครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สา
6กระมิสาครเพชรน้อยปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สา
7หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดย กัลยาณมิตรสรรพศักดิ์ไผ่แพรวด็อกเตอร์กุณธิดารักสินขัน เด็กชายสุทัตตะ คุณธรรมรักษ์ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
8กัลยาณมิตรพันนีอยู่เจริญและคณะปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
9มหาปูชนียาจารย์และหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดย พระครูภาวนาญาณวิเทศ รณระวี ระวิปโภ และกัลยาณมิตรลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นออสเตรเลียปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
10หลวงพ่อธรรมชโยและมหาปูชนียาจารย์บูชาธรรมโดยกัลยาณมิตรทิติมาคล้ายปานเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
11บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และหลวงพ่อธรรมชโยโดยกัลยาณมิตรวิน สุรเชษฐพงศ์ขวัญระวีสิรินศิระ สิริกาญจนะและอ้อยทิพย์สิริวาริเวศเนื่องในวันเกิดกัลยาณมิตร วินสุรเชษฐพงศ์ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
12บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยกัลยาณมิตรธัญศักดิ์เทศนาด็อกเตอร์ สุนีหงวิเศษ แม่ หนวน ประสิทธินาวาคุณพ่อสันทัศน์ หงวิเศษและทิศหก ไม่ได้บอกจำนวน 13บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยกัลยาณมิตรสามชัย ฉัตรมา ฉันทิสาฉันทิกาเย็นสนานและสุภรัตน์ สุขพรหมเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรสามชัยเย็นสนานปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
14กัลยาณมิตรประสิทธิ์ลัดดาณนครและครอบครัว15หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยตาพูนยายเลียเพชรน้อยปล่อยปลาไข่100กิโลกรัม16หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกัลยาณมิตรดวงฤทัย โสภิตสุธิดา ทรชยา ญาณิกา ชนการ สุธิวัฒน์และสาวระเดือนสิงหาคมคุณแม่จำนัน วิจารสถิตคุณพ่อสมบัติ โชติสิริอาสาสมัครกองต้อนรับระดับโลกสำนัก ศรัทธาภิบาลปลายบรางไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
17บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยกัลยาณมิตรวัชรีงามสลักจำลองโบกงและครอบครัว กัสมาโบกง รัชชานันท์สรากุลประสานและครอบครัว อาจารย์อาดุลอาจารย์วิชุดา ช้างแก้วมณีและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
18 บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวโดยคริสตัลซอฟต์แวร์กรุ๊ป กัลยาณมิตรสมควรวานิชสัมพันธ์กัลยาณมิตรขวัญฤดีอำนวยเวโรจน์กัลยาณมิตรพัชรินทร์บุญธรรมจิตปล่อยปลาไข่101 กิโลกรัม
สาธุ
19 หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกลุ่มปล่อยปลาวันพระ พระณัฐวุฒิคุณพ่อประยูร โชตนากรวัดพระธรรมกายนครโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์คุณพ่อวิโรจน์สมจิตสิริวัลและครอบครัว หัสวรพันธ์ครอบครัวเบญจพลสิริจิตและคุณ พันนิสานายแพทย์นพรัตน์แพทย์หญิงสาวนี นางสาวพิสุทธิรัตน์ นายภัทรวิบูลสันติคุณลีเฮียงตี เตา ชายหลิงลีเจยุ ลีเจอยุ ลีเจอปิง กัลยาณมิตรสิริมาวดีสิริวิไลครอบครัวภูประเสริฐแพทย์ ครอบครัวภูประเสริฐแพทย์เทีย ชาญแพทเทียชาและครอบครัว ละพัฒ ภัคนุชปล่อยปลาไข่150 กิโลกรัม
สาธุ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่างช่วยกรุณาคุ้มบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันธมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพานคณมกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมา สัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา
อเวรา
อานิคา
อนีฆา
อัพยาปชา
อัพยาปัชฌา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
จำนวน 2,000 กิโลกรัม
จำนวน 2,000 กิโลกรัม
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
อันตรุใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
<coughs> ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
<coughs> ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ตามวิชาธรรมกายได้
ทำวิชาธรรมกายได้
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโห สิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมัน
และวิบากมาร
บาปกรรมมันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
<coughs> ทันใช้ในปัจจุบัน
ทันใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารม
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ี ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของเรื่องเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
<coughs> ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปิติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระเดชพระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ปวดตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกๆปล่อย ปลาลงไป
สู่ในนาที
สู่ในนาที
ลูกๆจงมี
ลูกๆจงมี
พระธรรมกายสว่างไสว
พระธรรมกายสว่างไสว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เท่าเทียมทันทั้งทีม
เท่าเทียมทันทั้งที
รวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
กลับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกทุกชาติ
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจากราพระจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบรรลานามัยที่แข็งแรงมากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟันเฟือน อายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเร็วเร็วรวยไว รวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด
สาธุ
เราก็เทปากันนะตั้งใจให้ดีพร้อมกันนะ เรื่องธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใส สว่างตั้งใจดี ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วยเถิด 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้ พระภิกษุสามเณรเข้าถึงเรื่องธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทา ปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ
สาธุ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน